สวัสดีครับน้อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูนะครับ หลังบ้านของพี่โก้นะครับ วันนี้พี่โก้ก็เป็นวันหยุดนะครับ หยุดชั่วโมงเดียว ก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหารเอาไว้สำหรับให้ปลานะครับ ปลากินหัวอาหารวันละกำสองกำนะครับ หลังบ้านเพื่อเป็นความนะครับบันเทิงเวลาออก มาหลังบ้านนะ เราไปดูหลังบ้านกันนะครับ นะครับ ที่หลังบ้านก็จะมีสระนะครับสระน้ำ มีอะไร มีต้นไม้เยอะมากมายเลยยังไม่จัดสวนนะจัดสวนยังไม่เสร็จความจริงเนี่ย ก็หาเวลาว่างนะครับ มาจัดปลูกต้นไม้ปลูกผัก ทุกอย่างที่ปลูกในบ้านเนี่ยต้องกินได้นะไอ้มะพร้าวมะพร้าวก็ปลูกมา3 ปีแล้วเด้นะครับ มี2ต้นนะครับ2ต้น มีต้นหนึ่งออกต้นหนึ่งไม่ออกนะครับ ออกลูก เด้อทีนี้ก็ จะตัว อะไรล่ะนะครับด้วงมันมากิน ด้วงมากินดูใบด้วงนะใบไม้ที่ด้วงมันกินอ่ะเห็นไหมนั่นมันแหว่งแหว่งนะครับมันแหว่งทางนู้นก็เหี่ยวเหี่ยวเด้อ เนี่ยเห็นไหมมันแหว่งมันขาดขาดเลยนะนี่ด้วงกินนะนี่ไม่ได้ตัดเด้อ นะครับ ยอดมันก็จะเริ่มแกรนๆนิดนึงนะ ไม่นิดแหละนะครับเริ่มแกรนเยอะแล้ว ต้นเริ่มสูงแล้วนะครับ ถ้าด้วงไม่กินเนี่ยมันก็จะโตกว่านี้เลย นะครับ อันนี้ก็ผักอะไรครับผักอีเลิศ อีเลิศบ้านเรานะครับภาษาอีสานก็เรียกอีเลิศนะครับผักชะพลูภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลานะครับ ปลาเนี่ย เป็นปลาอะไรล่ะ ปลาที่เป็นสี ปลาทับทิมเนาะปลาทับทิมนะครับ ปลาในนะสองยี่ห้อ มากกว่านั้นนะมันจะมีหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ด้วย บ้านสระหลังบ้านมีหอยเชอรี่ด้วยเห็นไหมนั่น หนึ่งตัวสองตัวสามตัว หอยเชอรี่เนี่ยสมบูรณ์เลยนะประมาณที่กินอะไรครับ กินหัวอาหารกับปลาด้วย อยู่ทุ่งนาเนี่ยไม่มีหัวอาหารให้กิน นะครับ มีมะละกอต้นมะละกอปลูกไว้หลายต้นนะครับเพิ่งขึ้น นะครับ ต้องปลูกไว้ให้มันพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นมันก็ตาย นะครับ มันขึ้นมันก็ตาย ตอน เที่ยงเนี่ยจะมีนก แอบมาเกาะ แอบมาเกาะเพื่ออะไรครับ เพื่อมากินปลานะครับเพราะปลามันมาเล่น ที่ผิวน้ำ นะแล้วก็ออกมาดูมันหน่อย นะครับมาเดินแซมต้นไม้มีมะละกอเห็นไหมน่ะสองลูกสามลูก เพิ่งออกนะครับตอนนี้เคยสูงนะ ตอนนี้ต้นอร่อยมากเวลากินสุกต้นนี้ก็เลยตัดมันออก ตัดมันออก แล้วก็ มันก็จะออกใหม่ออกใหม่ตลอดนะครับต้นนี้นะซูมให้ดู ต้นนี้ต้นอร่อยนะครับ เอาไว้กินสุก อันนี้ก็ไว้ต้มตำส้มตำนะออกแล้ว ข้างๆกันนะครับ ข้างๆรวนแหละ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผักทูนเนี่ยทูนเอาไว้กินกับพริก ใบทูนเอามาจากหญ้าที่โบเชต ก็เอามาปลูกไว้ในกระถางก่อน แล้วมันก็จะออกลูกเลยนะเริ่มมีลูกมาแล้วเนี่ย มีลูกแล้ว ลูก มีลูกเอาลูกนี้แหละไปเพาะต่อนะครับ ใส่กระถางปลูกกับดินก็เลยก็ได้นะครับ เอาไปแจกเพื่อนๆนะครับ แจกเพื่อนๆเพาะต่อๆกันไปนะครับ เวลาเรานะครับ ไปเพื่อนบ้านเพื่อนก็จะได้กินด้วยเห็นไหมนะครับ หวังผลประโยชน์ <laughs> อันนั้นก็ต้นอะไรครับ ต้นอะโวคาโดอะโวคาโดเดี๋ยวเอากระถางมาใส่นะ สวยไหมอะโวคาโดเนี่ย กระถางมาใส่นะครับ ต้นนั้นก็เป็นต้นยอปลูกไว้หมดนะครับ ต้นกล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้กล้วยหอมนะ กล้วยหอมพอเจอต้นมะพร้าวมันก็จะไม่ค่อยสวยแล้ว เพราะไอ้รากมะพร้าวมันจะมีแบคทีเรียเยอะนะครับ ก็ลองหาวิธีใหม่ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาเทนะครับ ได้ปุ๋ยเพื่อนเอามาส่งแล้ว นะ ปุ๋ยมาเทรองพื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดใหม่ เป็น น้ำตกที่เดินได้ นี่ก็นะครับทำเป็น น้ำตกแล้วก็น้ำตกน้อยๆแล้วก็มีอะไรไดไอซ์เป่าขึ้นมานะครับโอเคนะครับ นี่คือหลังบ้านของโถนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อนเนาะนะครับ ว่าที่หลังบ้านทำอะไรบ้าง นะ ข้างๆก็จะมีห้องนะครับ ห้องไว้อ่านหนังสือแต่ไม่ค่อยจะอ่านแล้วนะครับมัวแต่ทำงาน นะครับห้องไว้นอนนะครับ ไว้สำหรับแขกนะครับ คนไทยนั่นแหละนะครับ เพื่อนกันมานะครับ เพื่อนๆมาก็จะพามาพักที่นี่เนาะ มานะครับก็จะมีห้องสองห้องคือข้างหน้าและข้างหลัง นะครับมะพร้าวก็เพาะไว้แล้วรอการนะครับ ปรับพื้นที่ที่นานะเดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านสวนอีกที่หนึ่งโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เพียงครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ เราก็จะมาแต่งสวนหลังบ้านให้ดูสวยงามอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับแล้วเจอกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับหรือก็จะพาไปดูสวนบ้านสวนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราทำไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วพบกัน บ๊ายบาย